สวัสดีครับ ผมบีจากช่อง Beeyond Channel นะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการใส่วีดีโอท้ายคลิปหรือว่า End Screen นะครับ เพื่อที่จะเพิ่มยอดวิว และก็ยอดผู้ติดตามของช่องเราได้นะครับทำได้ง่ายๆด้วยมือถือเครื่องเดียวเช่นเคย ไปดูกันเลยครับ การใส่ End Screen แบบนี้นะครับ มันมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ เวลาสมมุติว่าเราทำวิดีโอมาเนี่ยเราแบ่งเป็นตอนๆนะครับ ตอนที่ 1 2 3 4 เนี่ยช่วงท้ายคลิปก่อนที่จะจบตอนที่1เนี่ยมันจะขึ้น End Screen แบบนี้นะครับ ก็คือเป็นวิดีโอตอนต่อไปของเรา คนดูสามารถที่จะกดเข้าไปได้เลยจากหน้าจอนะครับ ไปดูคลิปต่อไปเราได้เลย เพื่อที่จะเหมือนกับเลี้ยงคนดูไว้ให้ดูคลิปเราเยอะให้เยอะที่สุดนะฮะ อีกทั้งยังสามารถที่จะกด Subscribe ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าจะมีปุ่มที่เป็นรูปโปรไฟล์เราเนี่ย ปุ่มนี้สามารถที่จะกดเข้าไปแล้วก็กดซับช่องเราได้นะครับ โอเค เราไปเริ่มเรียนรู้วิธีการทำกันเลยครับ โอเค เปิดมือถือขึ้นมานะครับ ให้เราเข้าไปที่ Google Chrome นะครับ พอเข้ามาหน้านี้ก็เสิร์ชหาเลยครับ YouTube Studio YouTube Studio แบบนี้นะ เราก็กดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้าไปปุ๊บ เราก็กดเข้าไปที่หน้าเว็บของ YouTube Studio อันนี้นะครับ อันแรกเลยนะ พอกดเข้าไปเราก็เลือกบัญชีที่เราต้องการจะล็อกอินนะครับ ถ้าเผื่อว่าใครยังไม่ได้ล็อกอินเนี่ย มันจะขึ้นแบบผมนะ ให้เลือกอีเมลที่เราต้องการจะล็อกอินเข้าช่องเรานะครับ โอเค พอใส่รหัสผ่านเสร็จก็กดถัดไป โอเค พอเข้ามาหน้านี้นะครับ จะโหลดนานนิดนึงนะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เราก็เลือกช่องที่เราต้องการจะเข้าไปแก้ไขนะครับ ผมเลือกช่องนี้นะ BPic Channel เนี่ย เราก็กดตกลงด้านขวามือ มันก็จะเข้ามาใน YouTube Studio อันนี้หน้าตาที่เห็นอยู่นี่มันเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปนะ ตัวเล็กๆนะครับ ถ้าเผื่อว่าใครยังไม่ได้เข้ามาหน้านี้นะครับ เราก็ขึ้นเป็นหน้าแบบนี้นะ คือหน้านี้เนี่ยมันจะให้เราดาวน์โหลดแอป YouTube Studio นะครับ ซึ่งการใส่ End Screen เนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำได้ในแอป YouTube Studio นะครับ เราไม่ต้องกดดาวน์โหลดนะ ให้เราเลือกด้านล่างนะครับ เห็นไหมด้านล่างมันจะมีคำว่าไปต่อ YouTube Studio ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เป็นอาจจะเป็น Continue YouTube Studio นะครับ เราก็กดไปอันล่างนะ พอกดอันล่างปุ๊บเนี่ยมันจะเข้ามาหน้านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเข้ามาในหน้านี้แล้วไม่ได้เป็นหน้าตาแบบผมนะแสดงว่าของคุณยังเป็นเวอร์ชั่นของมือถืออยู่นะครับ ถ้ายังไม่เป็นหน้าตาแบบนี้ให้กดตรงนี้ครับ จุด3จุดด้านขวาบน เราก็เลื่อนลงมานิดนึงจะเห็นคำว่าเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะฮะ ก็กดไปตรงนี้ปุ๊บแล้วก็รอสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาแบบผมแล้วนะครับโอเคครับ จากนั้นเนี่ยเราก็มาเลือกตัววิดีโอนะครับที่เราต้องการจะใส่ End Screen นะฮะผมก็อยากให้ดูนิดนึง เราก็เลือกที่ตรงนี้ครับด้านข้างเนี่ยไอ้ที่เป็นรูปตัวเพย์นะครับมันคือ list วิดีโอของเราทั้งหมดในช่องนะฮะกดเข้าไป นี่คือเป็นวิดีโอทั้งหมดของเรานะครับเราก็เลือกมาสักวิดีโอหนึ่งนะครับเราจะใส่ end screen วิดีโอไหน ผมใส่อันแรกเลยแล้วกันนะครับวัดถ้ำภูว่าเนี่ยเราก็กดเข้าไปตรงรูปภาพเลยนะฮะ ปุ๊บ พอกดเข้าไปให้เรามาเลือกตรงนี้ครับ รูปที่เป็นเนี่ยฮะเหมือนกับเป็นตัดต่อวิดีโอตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย โอเคหน้านี้แหละครับที่เราจะใส่ End Screen กัน ทำในมือถือมันอาจจะลำบากนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ยังดีกว่าทำไม่ได้เลยนะโอเคเราจะมาใส่ End Screen กันนะครับวิธีการใส่นะผมก็ใหญ่ให้ดู วิธีการใส่ End Screen อยู่ตรงนี้นะครับเราก็กดเครื่องหมายบวกนะครับพอกดเครื่องหมายบวกปุ๊บมันก็จะมีมาให้เราเลือกนะครับให้เราเลือกไปที่ใช้ template เลยนะฮะ กดเข้าไป เห็นไหมมันก็จะมี template ขึ้นมาให้เราเลือกนะครับตรงนี้เราสามารถเลื่อนได้นะว่าเราจะเลือก template ไหนนะครับ template นี่แหละคือตัว end screen ที่เราจะใส่เข้าไปหน้าจอวิดีโอเรานะครับเดี๋ยวจะเห็นภาพนะครับแป๊บหนึ่งนะ โอเคเดี๋ยวผมจะย่อหน้าจอให้ดูนะ สังเกตตรงหน้าจอวิดีโอด้านขวานะครับเดี๋ยวผมจะกดเลือก template นะแล้วมันก็จะขึ้นตรงหน้าจอวิดีโอ ผมเลือก template อันแรกเลยนะครับกดปุ๊บเข้าไป เห็นไหมมันก็จะมีกรอบใสๆขึ้นมาแล้ว ขยายดูนิดนึง เห็นไหมฮะกรอบใสๆที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า2ด้านเห็นไหมทั้ง2ตัวเลยแล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับไอ้ตรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าทั้ง2อันเนี่ยมันก็คือวิดีโอที่เราจะใส่เข้าไปนะครับถ้าเผื่อว่าคนดูคลิปเราเนี่ยแล้วมากดตรงนี้มันก็จะลิงก์ไปดูวิดีโอตัวต่อไปให้เลยนะฮะส่วนไอ้สี่เหลี่ยมจัตุรัสตรงกลางเนี่ยมันคือปุ่มกด subscribe นะครับมันจะเป็นรูปโปรไฟล์เรานะครับซึ่งเดี๋ยวจะเห็นภาพโอเคครับ เดี๋ยวเราจะเลือกใส่วิดีโอไปเลยนะครับ จะสังเกตด้านล่างเนี่ยที่มันมีเป็น3แท่งแนวนอนเนี่ยนะฮะอันนี้แหละคือแถบของ End Screen นะครับซึ่งถ้าทำในคอมพิวเตอร์เนี่ยเราสามารถที่จะเลื่อนมันได้ครับแต่ว่าทำในมือถือเราไม่สามารถทำได้นะแต่ไม่เป็นไรนะครับยังไงก็มีวิธีแก้เดี๋ยวจะใส่ระบุเวลาไปแล้วกันว่าเราต้องการให้ End Screen เนี่ยขึ้นตรงเวลาไหนนะครับโอเคเดี๋ยวเราใส่วิดีโอเข้าไปเลยนะครับวิธีการใส่ก็คืออันนี้ไปจิ้มตรงนี้แหละตรงหน้าจอที่เราจะใส่วิดีโอนะครับกดปุ๊บเข้าไป ระบบมันจะสุ่มวิดีโอให้เรามาก่อนนะครับแต่ว่าเราไปแก้ไขได้นะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะมาแก้ไขนะครับเลือกวิดีโอที่เราต้องการนะ เดี๋ยวย่อนิดนึง ซึ่งในส่วนขององค์ประกอบนี่นะครับ มันก็จะประกอบไปด้วยนี่นะ เวลาตรงนี้เห็นไหมครับ เวลา 14.2428 ถึง 14.36 เนี่ยก็คือระยะเวลาที่ End Screen มันจะขึ้นนะครับ ตรงนี้เรากำหนดได้นะ แล้วก็อันแรกที่เราสามารถติ๊กเลือกได้เนี่ย อัปโหลดวิดีโอล่าสุดเห็นไหมครับ ถ้าเรากดไปปุ๊บเนี่ย ระบบมันจะเลือกวิดีโอล่าสุด ซึ่งเป็นวิดีโอก่อนหน้านี้ ก่อนหน้าวิดีโอนี้นะครับ มาใส่ในช่องของ End Screen อันแรกให้นะครับ โอเคเนอะเข้าใจได้ไหมครับ <laughs> แล้วก็ส่วนอันที่2เหมาะกับผู้ชมนี้ก็คือ YouTube จะสุ่มมาให้นะครับ YouTube จะเลือกของมันเองเลยจะเอาวิดีโอไหนมาใส่ให้เรานะ ส่วนอันสุดท้ายนี่ผมใช้อันสุดท้ายอย่างเดียวเลยนะครับ ก็คือผมเลือกวิดีโอมาใส่เองนะ โอเค ตรงนี้เราจะแก้ไขนะครับ วิธีการนำมาใส่นะ เราก็กดตรงนี้แหละครับ ที่เป็นรูปดินสอเนี่ยฮะ แก้ไขกดปุ๊บเข้าไป มันก็จะลิงก์เข้ามาในหน้าของวิดีโอทั้งหมดในช่องเรานะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกวิดีโอมาสักตัวหนึ่งนะ เอานี่ละกัน พาไปส่องสาวงาม 77 คนนะฮะ โอเค ผมกดเข้าไปปุ๊บ สังเกตด้านบนนะครับ End Screen มันก็จะเปลี่ยนไปเป็นวิดีโอตัวนี้แล้ว เห็นไหมฮะ ตรงนี้แหละ ถ้าเผื่อว่าคนดูมาดูวิดีโอเราจนถึง End Screen นี้ เขาสามารถที่จะกดเข้าไปดูนางงามได้เลยนะครับ มันก็จะลิงก์เข้าไปวิดีโอตัวนั้นเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาแก้ไขวิดีโอที่2นะ กรอบที่2ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป กดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็มาตรงนี้นะ เหมือนกันครับ เราก็มาเลือกเปลี่ยนนะ ตรงดินสอนี่นะครับ กดปุ๊บ เราก็เข้ามาหน้านี้ เราก็เลือกวิดีโอเข้ามา เอาอะไรดี เอานี้ละกันนะครับ B Pick vs ราชาแห่งกุ้งนะ กดเข้าไป เรามาดูซิ โอเค เห็นไหมฮะ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเนาะ ส่วนนี้ครับ ตรงกลางนี่เห็นไหมฮะ ปุ่มกด subscribe เนี่ย มันเป็นรูปโปรไฟล์ช่องเราเห็นไหม ถ้าคนก็กดเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นการกดปุ่มซับช่องเรานะครับ โอเค เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ หลังจากเสร็จนะครับ ให้เรามากดบันทึกด้านบนก่อนนะ อย่าเพิ่งออกจากหน้านี้นะครับ ให้กดบันทึกก่อน กดปุ๊บ โอเค ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองออกไปดูกันนะครับว่า End Screen มันจะขึ้นจริงไหมนะ ก็ไปที่แอป YouTube นะครับ ไปดูกันว่ามันขึ้นไหม ให้เราเลือกไปที่รูปโปรไฟล์เราด้านขวาบนนะฮะ เราก็เลือกไปที่ช่องของคุณ วิดีโอตัวนี้ใช่ไหมฮะ ที่เราเพิ่งจะทำเมื่อกี้นะ วัดถ้ำผู้ว่า เราก็กดเข้าไปดูนะฮะ
นะเป็นถ้ำของ เขาเรียกว่ามีโบสถ์อยู่ในถ้ำ
เดี๋ยวผมจะเลื่อนไปตรง end credit ไม่ใช่ end credit end screen เลยนะฮะ
มีโบสถ์อยู่ใน ถ้ำหรือว่ามีถ้ำอยู่ในโบสถ์นั่นแหละเหมือนกันนั่นแหละ ลาไปก่อนครับ ครับ สวัสดีครับ
โอเค เดี๋ยว stop ก่อน เห็นไหมครับ ขึ้นแล้ว เห็นไหม พาไปส่องนางงาม เห็นไหมครับ แล้วก็ BPVS ราชาแห่งกุ้งนะครับ ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวลองกดเข้าไปดูนะ มันจะลิงก์ไปหรือเปล่านะครับ กดไปที่พาไปส่องสาวงาม ปุ๊บ เห็นไหมมันจะลิงก์เข้ามาที่
โรงเรียนเราใช้เวลานั่งนานมากแต่ไม่ค่อยรู้สึกเบื่อนะคราวเดียว
ตัว วิดีโอส่งสาวงามแล้วนะครับโอเคครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ โอเคเรียบร้อยแล้วเป็นไงครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับมันก็เหมือนเดิมครับมันจะลำบากนิดนึงตรงมันเป็นมือถือนั่นแหละนะครับเราก็ต้องพยายามที่จะย่อขยายแล้วก็พยายามทำให้อยู่ในพื้นที่จำกัดในมือถือนะครับแต่ก็ยังดีกว่าทำไม่ได้เลยจริงไหมฮะโอเคครับยังไงก็ฝากกด subscribe นะครับช่อง Beeyond Channel แล้วก็แฟนเพจ Facebook Beeyond Channel ให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีคลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้นำมาเสิร์ฟกันให้เป็นประจำนะครับโอเคลาไปก่อนสวัสดีครับ